วันที่ 8 กุมภา <coughs> 2567 หลังจากเฮ็ดงานมาได้ตั้งแต่ลงมือทำ ตั้งแต่วันที่ 20 มกรา 67 ตั้งแต่ถมดินพุ้นมา จนมาฮอดขั้นตอนเตรียมเสา เตรียมเสาเพื่อที่จะเอาไปตั้งเป็นเสาอุโบสถ ตอนนี้ก็เตรียมได้หลายต้นแล้ว เป็นเสาไม้เนื้อแข็งที่ญาติโยมเพิ่นบริจาคทำบุญมาจากหัวไฮ่ปลายนา ท่งละต้น สองต้น ที่เพิ่นจ่งไว้ เป็นเสาไม้จิก เสายาว 4 เมตร 50 ความยาวของเสาอุโบสถ 4 เมตร 50 มีทั้งไม้จิก มีทั้งไม้แดง มื้อนี้คาดว่าเสาน่าจะแล้ว เพราะว่ากำลังขัดอีก เหลืออยู่หนึ่ง สอง เหลืออยู่ห้าต้นกำลังขัด เสาก็เป็นเสาที่มาเหลาเอา เอาไม้ต้นใหญ่มาเหลาให้เหลือแต่แก่น ให้เหลือแต่แก่น เอากระพี้มันออก คือเอามอกมันออก เพื่อให้มันเหลือแต่แก่นด้านใน ให้เกิดความแข็งแรง เพราะว่าอุโบสถนี่ก็สร้างไว้ โอ้ หลายปี แต่ละวัดแต่ละรุ่นก็สร้างอุโบสถได้เพียงหนึ่งหลัง ก็อีกเป็น 100 ปีพุ้น ถ้ามันพังก็สิได้สร้างอีก แต่ว่าของวัดสิได้สร้างง่ายๆ งานสร้างอุโบสถ
อาจารย์อะไรเอาหยังเนี่ย ที่ยังขาดเหลือ
ก็มีแต่สิมาเกียนเสานี่นะ เกียนแล้วก็บาก
สิมาเกียนเสา
แม่น เกียนแล้วก็บาก บากแล้วเตรียมเอาขึ้นเท่านั้นละ นี่กำลังขัด นี่จะเป็นเสาเตี้ย เสา 4 เมตร กำลังขัด กลุ่มหนึ่งก็ขัดอยู่พู้น นี่ที่ยกขึ้นนี่ละ ยกขึ้นตอม่อกัน อันนี้ก็กำลังขัดคือกัน
ชาแนล มันเป็นหาไปโลด
นี่จะเป็นเสาไม้แดง เสาไม้แดง
เสาธนูว่าวนะ งามมาเลยก็ได้ เสาธนูว่าวอะ
ตัวนี้จะเป็นไม้เครื่อง
โอ้ย งาม
ไม้เครื่องเป็นไม้จิก นี่จะเป็นคือ ไม้คือ อันนี้เป็นไม้ข้อสอง มันเป็นช่วงเตรียม ก็จะเฮ็ดยากแน่ เฮ็ดเสา เพราะเครื่องมือก็บ่มีหยังหลาย ก็มีแต่กบสายไม้ มีหินเจีย จะขัด กว่าสิกลมได้แต่ละต้น ใช้เวลาพอสมควร หลังจากขัดแล้ว หาแนวแล้วก็มาเจาะฮู มาเจาะฮูหม่องนี้ หม่องนี้จะเป็นรูสำหรับไปฝัง เพราะว่าแกนเหล็กเฮาฝังไว้ในคอนกรีตเรียบร้อย เจาะเข้าไปข้างในก็ 20 เซนติเมตร เพื่อที่จะเอาไปตั้งขัดไว้ เหล็กเป็นเหล็กนิ้ว ฝังลงไปในปูน จะแข็งแรง อันเจาะนี่ก็ โอ้ ยากพอสมควร เพื่อที่เจาะแล้วแต่ละต้น ในการสร้างอุโบสถแต่ละหลังนี่ใช้เวลาหลายปี บางหลังเป็น 10 ปี ขึ้นอยู่กับศรัทธาและขนาดของอุโบสถ ใช้เวลาพร้อม ใช้จตุปัจจัยพร้อม ส่วนบ้านทุ่งขุนนี่เป็นบ้านน้อยๆ 70 หลังคา อันจะสร้างอุโบสถปูน งบคงจะหายากพอสมควร ก็เลยสร้างอุโบสถไม้ พอดีมีไม้อยู่หัวไฮ่ปลายนาของญาติของโยมเพิ่น เพิ่นบริจาคมา ลดค่าใช้จ่ายลงไปเยอะ ส่วนระยะเวลาในการสร้างก็แล้วแต่ความพร้อม สิเร็วหรือสิช้า ก็ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยของการสร้าง ถ้ามีเหตุปัจจัยให้สร้างเร็วก็แล้วเร็ว ถ้ามีเหตุปัจจัยสร้างช้าก็แล้วช้า อุโบสถไม้นี่ถือว่าหายากพอสมควร บ่ค่อยมี อำเภอศรีเมืองใหม่นี่ หลังนี้เป็นหลังที่ 3 ในการสร้างอุโบสถไม้